พามาเบิ่งงัวใหญ่พี่น้อง
ใครเจ้าของงัวนั่น
งัวใหญ่โอ้ยเห็นเจ้าของงัวไปนั่งเฝ้างัวเราย่านรูมย่านอุ้มขึ้นซาเล้งพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เจ้าของงัวไปเฝ้าแล้ว
นั่นแม่มันเห็นแล้วน่ะ
อ๋อมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยงัว พ่อใหญ่จ้า บักนาวพี่น้อง สะออนบักนาว ผู้หน้าบักนาวน่ะอู้ย สะออน นางมนไปเก็บบักนาวพี่น้องเอ้ย บักนาวญาติพี่น้องบักนาวแม่อานี่ล่ะโอ้ยหลายหลาย สะอ่อนหลายมิตร โดกกระดอกกระเดือ สะอ่อนจ้ะพี่น้อง ผักหวานบ้านพี่น้องผักหวานบ้าน มีแต่หยอดงามๆพี่น้อง เบิ่งนางเก็บผักหวานบ้านมึงเบิ่งนางเก็บผักหวานจ้ะ เวลานี่ก็สิแดดเปรี้ยงแน่พี่น้องเที่ยงๆจ้ะ โอ้ งามงามพี่น้องปลาผักหวานบ้าน
กราบพระแล้วกราบ เอาแบบ เวลามันไปไหว้พระจักโมงก็ต้องเตรียมตัวไปบ่แม่นว่า
ต้นผักหวานพี่น้องต้นผักหวานจ้ะน้าแม่อา
ว่านะเจ้าของก็ได้
ต้นยางใหญ่พี่น้อง
ว่าอยู่ ดงอยู่หน้าเจ้าของว่าจังไดได้ไป
โอ้ยเบิ่งในต้นยางใหญ่แม่กองเห็นตั้งแต่น้อยจนใหญ่พุ่นนี่เนี่ย
เท่าว่า
<laughs> เห็นแต่น้อยจนเฒ่าว่าซั่นเพิ่นว่ากลับมาไปกรุงเทพจักกี่ปีมากลับมายังเห็นอยู่คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยต้นยางจ้า โอ้ย ลุกขึ้นมาก็มาสาวงานโลดพี่น้อง
ใครสว่างก็มี
สานซุ่มใส่ไก่
ย่าง
สานจักสาน เขาเจ้าสั่งแล้วก็สานจ้ะพี่น้อง
สารซุ่ม
ยายก็นั่งจมให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง จมดิ
ตามสะเด็กคนดับมือก็ได้ งานของพุ่มมันจะตีสามลุกขึ้นมาเลยสองหน่วยสามหน่วย
ตื่นขึ้นกระโดดเลยพี่น้องเลย สาวเลยจ้ะ
เอาประตูนะ
สาธุสิ่งใดที่ลูก เฮ็ดบ่ดี
ให้ลูกคิดบ่ดีกับแม่ก็
เฮ็ดบ่ดีเว้าบ่ดี
อนุโลมให้อนุญาตบัตรคำให้
อยู่ดีมีแห้ง
ด่า
ไว้อด
ให้
หยิกด่าแยบใส่
นกนก
ว่าเป็นบาปเป็นกรรมให้อยู่ดีมีแห้ง
ไปเว้าดีๆกับเขาแล้วก็ไปเว้าดีๆกับเขาเป็นสิ
คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองไหลมาเทมา ถึงมันลอตเตอรี่พุ่นละที่หนึ่งพุ่นละ
เอาล่างเอาล่าง ล่างอีกสาธุสิ่งใดที่พวกลูกเฮ็ดบ่ดีเถียงพ่อเถียงแม่ อีหยังกะสร้างที่เฮ็ดบ่ดีที่แล้วมากะ พ่อแม่ก็อย่าถือโทษถือสาลูกเด้อพ่อแม่ก็อย่าถือ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมดอก มา มีแห้งให้
เอาเจนโจม
รักสมรักษาลูก ไปเรื่อยๆอยู่ดีมีแห้งเป็นโฮมโพโฮมไฟลูกให้เต้า พ่อให้แม่ได้พึ่ง รักษาตลอดแล้วในดอก
เอาล้างสาธุ ผูกแขน
สาธุให้อยู่ดีมีแห้งผู้คนผู้ไปผู้อยู่
ย้ายผูกก่อน
ได้หรือบ่
ให้พ่อก่อน โอ้ย
น้ำเปียก
แพ้วตรงแขนพ่อไหม
อ่า
ตรงแขนพ่อไหม
จะต้อง โอ้
โอ้ยยินสั่ง บอกเราไหม
วันที่หนึ่งถือเป๊ะๆกุละ
เกิดที่มา
จะกินได้ ที่เจ็ดที่มันสั่น ถึงวันที่หนึ่งกุละพี่อันใดก็เห็นได้อันนั้น ความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนลูกเต้าไปก็ได้ อยู่ก็มีไส้ผู้ไปก็มีโศก
อยากได้
โยกแพ้ว
ร่ำให้รวยเห็นว่ามันทุกข์มันยากมันไปอยู่บ้านอยู่ซอง
ผูกเขาอีกนะพ่อผูกเขาอีกดึงเขาอีก เออ
ถูกน้ำนี่สิเก่งเลย
ไทย
อยู่ดีไม่แห้ง
ผูกเขาอีก
เงี้ยผู้คนคนลูกเต้าผู้อยู่ผู้ไป ความสุขความเจริญ ในวันตรงนั้นที่หนึ่งผู้ละปรารถนาได้ก็ให้ได้หลายๆ
เอาแบบนี้
จูงแขนจูงแขนพ่อไว้
นะ
จูงแขนพ่อ
อยู่ดีไม่แห้ง
อย่าไปเถียงเขา
อาหารก็ฟังความเขา
อดเลย อดก็อดลูกเดียวต้องเถียงต้องสู้
อยู่ใส่หมองหันละห้าง
อดละมันดีไปสู้เขาที่ว่าสู้
เห็นแต่ตัวพ่อเป็นน้อยน้ำเพิ่น
ดี พอเรียนก็เรียนลงไป ต้องมานี่มาพ่อแม่มีหยังให้ มาให้หนึ่งกับวันนี้ มือผู้เสยจน
มา
เอาไปแกน
เอา
ละบัด
เบิ่งหรอวะ
ผู้สวยเข้าไป
นี่น้อยๆสิมาบัด
นี่เรียกเตียงนี่
นี่ก็เทียงนี่แง่คนนั้นก็ได้
แง่
ตามปากกับกับคนแล้ว
เป็นตะเถียงที่เราย้าย กูก็อดบ่ได้เลย กูก็
นั่นลูกนั่นย่อขดศูนย์หมดที่นี่ นั่นไปนั่นมาหลาย
ที่ใจเหนียวน้องกูผู้เดียวแล้ว
นะเป็นมาแรงจะง่ายกว่า เป็นซอยกว่านี่ก็ได้ สยายเห็นบ่ไหวเห็นบ่
เป็นแบบนั้น
พ่อแม่ก็บ่มี
บาป
พ่อตู้ก็แม่ตู้ของหมอ
แม่ก็จะให้ลูกบาปลูกกรรมตัว
นี่ผู้ใดพ่อแม่
หกไปเรื่อย
เขาให้เขาก็ให้เพียเจ้าของ
อดทนตั้งใจ
เอา
ใหญ่แล้ว
อยู่กับตัวเจ้าของ
บรรลุนิติภาวะแล้วเด้
ต่างดีเขาก็ไม่ให้
แนวใดดีก็เฮ็ดเอาทำเอา แนวใดดีก็เฮ็ดเอาทำเอา คิดเอา ที่แล้วมาก็ให้มันผ่านอย่าไปนำเขา ตั้งจิตตั้งใจเอา บ่มีผู้ใดบ่มีพ่อแม่ผู้ใดเขาบ่ฮักลูกฮักเต้าดอก
เขาให้ก็ให้เพียเจ้าของก็เป็นเอาเขาก็ให้ เจ้าของดีเขาก็ให้คิดว่าเจ้าของจังไดเขาก็ให้
อีน้อยๆก็อย่าเถียงประตูเถียงยาย อยู่น้ำตาน้ำยาย
ดีเขาก็บ่ให้เจ้าของ
ละ
ดังก็ได้
มันมีดอกมันมี
ยกออก
ให้เขาให้บับบับเขาก็ ลูกคือเก่าก็ทิ่มบ่ได้คือเก่าของสิแล้วนี่มัน
ให้เขายกมาที่หลัง
เฮ้ยเขาว่า
เมื่อต้องไปแล้วมานั่งกูแก
ไปเข้าไปยังพุ่น
เขายังพ้นเมื่อ นั่งอยู่ตรงนี้เห็น
แล้วเป็นแฟนกัน
ผมก็กราบ
ไปแล้วนี่เป็นลูกเขาแล้วได้บาดนี่มันเป็นลูกพ่อลูกแม่ได้บาด
สิ่งใดดีก็จำ
สิ่งใดมันดีก็เฮ็ด
เอา
เป็นทหารบอก
สิ่งใดมันบ่ดีก็ อย่าไปเฮ็ด
ที่แล้วมาเลย
ดีกัน
บ่มีผู้ใดบ่มีผู้ใดหักพ่อพ่อ
ไหนหักพ่อพ่อแม่ดิ แต่ใจเราผู้อื่นนั่นผู้อื่นบ่ไปนำ
พ่อแม่ให้ด่าพ่อแม่ก็หักคือเก่า
พ่อแม่ดิ พ่อแม่เราไปนำ
คนข้าง
ให้ไปเจอหมองที่ดี เจอผู้บังคับบัญชาที่ดีหมู่ที่ดี เจอสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอดทน เขาพาไปไสอย่าไปนำเขา เขาพาหนีทหารอย่าไปหนีนำเขา มันบ่ดีเด้หนีทหารตลอดชีวิตเด้อ
อายพ่อแม่ก็อายแล้วลูกที่ทหารน่ะมันอายแต่เจ้าของ
มีได้ซื้ออยู่ในบัญทะเบียนบ้าน
เออ
ตอนนั้นบอกว่า ที่ศูนย์เอาหัวฟันหลังคาผม ก็บอกว่าพ่อฟัน
แข็งห้องยก
มึงลงมาทำอยู่บกกูเห็นมึงแล้ว
จะดื้อ ตั้งใจเรียน
เรียนให้มันสูงๆเห็นบ่พ่อแม่ทุกข์ยาก มึงคือกัน พอเรียนเรียนเลย เรียนต่อไปโลดนี่ นี่ก็ตั้งใจเรียน อย่าลวง อย่าไปเลาะ นับมื้อสิใหญ่ อย่าไปตามเขา สุขภาพร่างกายแข็งแรง กินหลายๆ เขา อย่าไปค้ำแอวตามดมิ่งกิ่งใส่ยายเด้อ
แน่นอนอยู่แล้ว
ติดไปแต่แล้ว น้ำบักขาอยู่บ่เศร้าแล้ว
กราบ
กราบลง หัวนี่มือรูปตีน
เป็น
ตีนรูปหัวพ่อ
ให้พ่อเหยียบ
มาข้างแล้วผมนี่ก็เอาหัว
พ่อหัว
ให้พ่อให้แม่เหยียบ
มาหลายเทื่อแล้ว
ก้มลงดีๆ เออ พ่อแม่เก็บหัวให้
ตั้งใจ
มือ
ตั้งใจไว้แต่นี้ต่อไปให้เป็นคนใหม่ ตั้งใจให้พ่อแม่ภูมิใจ พ่อตู้แม่ตาภูมิใจเด้อ คนใหม่
เนี่ย ซีกับซีเนี่ย
กราบแต่แม่ล่ะ สามเทื่อแต่แม่
กราบแล้ว เอากราบ
ตัว กราบโลด กราบพ่อกราบแม่มันดีจังตัว
นั่นล่ะ
พ่อแม่ตัวเลี้ยงมาภายใน
บักเลี้ยงลูกอีกกองมัน
เอากราบ
แม่นเบิดเลย
กราบ
เนี่ย
สาม
เหยียบอยู่บ่
สามคนนี่ติ
เหยียบอยู่ว่ะ
มาใหม่ด้วย
พระในบ้าน ว่าพระในบ้าน บ้านพระพ่อพระแม่
คุณพระพุทธพระธรรมน้ำรักสมรักษา